กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะพี่การสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
คือภารกิจหน่วยของเรานะคะ วันนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรอติดตามชมว่าพวกเราภารกิจของเรานี้จะไปช่วยที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมให้ออกบริการผสมเทียมโคและก็ติดตามลูกโคนะคะ ของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ หมู่ที่ 7 ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้ทำคลอดกระบือ และโคให้แก่ เกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงโคในพื้นที่บ้านโคกพัฒนา ตำบลไร่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ หน่วยพัฒนาที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียมโคให้ออกให้บริการเกษตรกรผู้เลี้ยงโค ในพื้นที่ บ้านบุสง่าหมู่ที่ 10 ตำบลน้ำร้อน และก็บ้าน นาทั่ว หมู่ที่ 4 ตำบลนาทั่ว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ